ลูดไป ลูดไป อย่าไปยอมเขา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งวันนี้เรามาอยู่กับเกม Ragnarok The Lost Memory กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตะลุย Dimension Gap ชั้นที่ ยี่สิบห้า นะ ซึ่งเป็นชั้นที่สูงสุดของเกมณ patch ปัจจุบันนะครับสำหรับของที่ drop มีอะไรกันบ้าง ดังนี้เลยครับ ปิ้ง ก็จะเห็นได้ว่าชั้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เนี่ยของ drop เหมือนๆกันเนาะแต่ตาม Common Sense ของเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์ drop ที่ชั้นลึกๆก็น่าจะสูงกว่าไหม เดี๋ยววันนี้เรามาลองตีกันนะว่ามันจะโหดหินแค่ไหนนะครับ หลังจากที่ทำของของทีมเนี่ยค่อนข้างจะ full แล้วนะครับ ก็คือสวิตเซอร์นะของทองทั้งตัวนะครับ rank สิบเนาะเซโน่ก็ของทองทั้งตัวแล้วนะครับ มีประดับปลาหมึกมาแล้วด้วยเออนะครับ rank สิบเช่นกัน น้อง Vic แหมน้อง Vic นี่ขาดเกาะนะครับ แต่ก็ลองไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ไหวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นอาโคแทนนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมีดาบทองเอาไว้รูด damage ได้นะครับ แล้วก็ใส่ของทองเพื่อเพิ่มความถึกไว้ ตัวสุดท้ายก็เป็น บี เอส นะ นาตาลี ก็ของทองทั้งตัวเช่นกันนะครับ ส่วนของการ์ดก็เป็นการ์ด physical สายกายภาพรูดทั่วไปเลยนะ เจ็ดใบนะครับ อีก สาม ใบที่เหลือเนี่ยใส่อันโกเลียน ออกคีโร่ แล้วก็ออกซอมบี้นะ จังหวะที่บอส Gap มันจะไล่ช้าๆ เป็น skill หมู่เนี่ย เราต้องเคลือบออกฮีโร่ไว้นะครับ เพราะว่า skill นั้นมันจะ stun เนาะส่วน passive ผมคิดว่ายังต้องเป็นโกโก้เนาะ เพราะว่าบอสชั้นสูงๆเนี่ย รูดครั้งเดียวไม่น่าจะตายครับ ไม่ตายแน่นอนเนาะ ขนาดชั้นยี่สิบสามยังไม่ตายเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันดีกว่าเนาะ นี่นะชั้นยี่สิบห้านะครับ ไป หวังว่าจะยืนอยู่นะฮะโอเค เราเคลือบออกฮิโร่เราโยนการ์ดทิ้งไปก่อน รอสักครู่ก็ได้ครับ รอให้ใช้อะดรีนาลิน rush ไปก่อนเนาะ จะเรียกอะดรีนาลีนแพ็กก็ได้นะ อันนี้ตอมมี่ไม่มาครับ เราเอาออกซอมบี้ยัดเข้าไปครับ หืม หนาอยู่นะ ตีไม่เข้าอะฮะ แต่มันก็ตีเราไม่ค่อยเข้าเหมือนกัน อ่า จังหวะนี้ ออกฮีโร่ไหวไหม พอไหวครับ พอไหว เนาะ แต่ว่า Victoria จะหนักหน่อยนะครับ เพราะว่ายังเป็นเกาะธรรมดาอยู่นะ ยังไม่ใช่เกาะทอง โอ้ แรงว่ะ เซโนแตก ต้องฮิวฟื้น แล้วพยายามรูดอีกทีหนึ่งครับ มาเลยลูก นี่เราลองใช้ออกซอมบี้อีกทีไหม ช่วยไหม อืม ช่วยเยอะนะครับ ต้องรูดสามทีเลยเหรอ สงสัยนะฮะ มันน่าจะไล่ skill หมู่อีกแล้วหรือเปล่า ครั้งนี้ทีมเราจะทนไหวไหม เอาตอมมี่ยัดไปด้วย โอ้โห ตายฮะ ครั้งที่สามไม่ไหวครับ นาตาลีไปแล้ว ก็สมกับเป็นชั้นบนสุดจริงๆครับ ฮิวเต็มอีก ปรับผู้เล่นนิดนึงนะครับ น้องวิกเรายัง ยังปั้นไม่สุดนะ เอากลับมาก่อน damage น่าจะลดไปนะ แต่แลกกับประสิทธิภาพในการป้องกันของทีมดีขึ้นนะครับ โยนการ์ด เปลี่ยนการ์ดก่อนเนาะ โอเค ก็เอาสิครับ สตาร์ทเลยนะ เออลองออฟซอมบี้ไหม อืม ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ้าว เฮ้ย ไม่มี ยางานหยาบ ตายไหมเนี่ย โอ้ แต่ครั้งแรก เขาเรียกว่า skill ปาดครั้งแรกบอสมันเพิ่ม Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ยังพอไหวนะ ต้องรูดสักสี่ทีแล้วมั้งเนี่ย ดูทรงนะฮะ เอ่อ การ์ด การ์ดแอบเป็นใจอยู่นะ นี่ผมเตรียมมิเซตรอเลย ให้น้องอโคนิวมานะครับ อันนี้ป่ะ ทันไหม โอ้สวิตเตอร์ กระเด็นไปไกลเลยนะฮะ น้องอโคนี่หลบมายืนตำแหน่งดีอยู่ โอ้โห เดือดอะบอกเลย ต้องเอาแล้วป่าวะ แต่โหทุกทุกตัว ยืนไกลกันมากเลยนะ คิดแป๊บ ทำยังไงถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด อือหือ จริง ต้อง ต้องปาดไอ้ตัวนาฬิกาก่อนหรือเปล่า ฮิวเต็มเลยนะครับ แล้วดูบอสตอนนี้ Attack สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะ เราอาจเป็นลมได้นะครับตอนนี้ ต้องเอาแล้วเปล่าวะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม ยังไม่ได้ครับ อย่างนี้ต้องตี ต้องตีพวกนาฬิกาก่อน เนาะ มันฮิวทีเต็มหลอดเลย น่าจะดีกว่านะครับ อ่ะ คราวนี้เราเปลี่ยนเป้าหมายนะ <laughs> เราไป เออ เนี่ย เคลียร์ อุ้ย เคลียร์ลูกน้องก่อน นะ ลูกพี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โกโก้มีผลมากนะ เพราะว่าบอสมันเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ มัน buff attack เรื่อยๆ ไม่รู้ล้าง buff ได้หรือเปล่าโอเค การ์ดขึ้นไม่ ไม่แย่ครับ อันนี้คือรูดเต็มของผมแล้วนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ออกฮีโร่ต้องช่วยครับ จังหวะนี้ โอ้ย เกือบ เนาะ อืม โอเค โอเค อยู่อยู่ ยังอยู่ใช่ไหม สวิเซอร์ดึงดูดตีนอยู่ครับ ดูดไว้ลูก อะดรีนาลีน ลัชไปอีก อืม อันนี้ต้องรูดแบบเบาๆนะ ผมว่าไม่น่าตายครับ ไม่รู้ว่า รูดเบาๆยังไง ทำไม่เป็นนะฮะ รูดทีไรก็จัดหนักจัดเต็มตลอดนะฮะ ออกซอมบี้เป็นใบค้างนะทุกคน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตีหนึ่งนะ ได้โปรด รูดไป รูดไป อย่าไปยอมเขา เอ้ย อีกนิดเดียว ออกฮีโร่ รูด รูดเข้าไป เออ เอามา อีรูทองสองก้อน หน้านี้ แค่นี้จริงๆเหรอ โอ้ ลุ้นเหนื่อยครับ เอา ดื้อครับ ฉันยี่สิบห้าใช่ไหมเนี่ย ยี่สิบห้าแล้วใช่ไหม คุ้มไหมเนี่ย แล้วก็ทีมเราก็ยืนกันห่างๆนะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ได้ ได้โดนเซโนป่ะเนี่ย มัวซัวแล้วครับตอนนี้ มาลุมมาตุ้มครับ เฮ้ย มันถึกจังอะ อืม เหลือกี่ตัว เหลือกันสองหน่อ สู้อยู่ไหม ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา อีกสามสิบวิ เอามา ลองดูครับ มันก็ยอมนะ มันก็ไม่ตีหนึ่งให้เรานะครับ ไม่ไหวครับ เสียดายครับ ดื้อด้านครับ ไหนๆขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วก็ต้องลองให้คุ้มสักหน่อยนะ ให้คุ้มค่าเสียเวลานะครับ เซโนปาดทีนึงก็ตายหมดแล้วนะ เรียกว่ากว่าจะมานะ รูดเท่าที่ได้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ห้าวิ สี่วิ สามวิ อันนี้แบบจัดหนักจัดเต็มใส่ฮอกฮีโร่ทำไม อ่ะ ไม่เป็นไร ใส่กันไว้ก่อน ยังไงได้ใช้ครับ ได้ใช้ หืม เลือดแรงนะฮะ ตีเข้าไปก่อนเฮ้ย เราเล็งนานมากไม่ได้เนี่ย เล็งนานมากเสียเวลานะครับ พยายามลูดไป อ่า อย่างเงี้ย เราต้องใช้อัลโคแล้วป่ะ ผมว่าใช่นะครับ มันไล่ skill ประมาณสองทีเนี่ย แล้วจะไล่ skill ช้าแหละ เพื่อไปก่อน โดนหนึ่งเปล่า เออ โดนหนึ่ง รู้แหละ กะเริ่มกะจังหวะได้ฮะ ก็ลูดไปซีลูดไปเลยนะ จัดหนักจัดเต็ม ตาย เออ แหมตะกี้อีลูทองนะ อันนี้เป็นออริทองครับ แค่นั้นเหรอ หินออฟระดับต่ำ โอเค ไหนใส่รถเกาะเยอะๆ ไม่เห็นเข้าเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ทักทายนะครับ ตามสูตร แล้วก็เอ้ยน้องโคดีขึ้น ถ้าเราใช้มิเทสกะจังหวะถูกนะ มันกัน skill บอสไอตัวนี้ได้เลยนะ คือ คือถ้าตีบ่อยๆ จะพอรู้พอเดาได้ครับ skill โจมตีหมู่มันเนี่ย มันจะไล่ เอ่อ ทีหลังการไล่ skill เดี่ยวนะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อาจจะไล่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้เลือดมันยังไม่ลดเยอะเท่าไหร่ก็อาจจะยังไม่ไล่ครับ เราก็รูดไปก่อน อ้าวไล่เลยเหรอ อ่า ครั้งแรกก็กันได้อยู่ เออ กันเราได้ strength INT เพิ่มอีกห้าร้อยหน่วยนะฮะ แต่เราก็หมดก๊อกแล้ววะ อย่างเงี้ยน่าจะมาครับ มิเทสไปรอเลย อ้าว ไม่มา ไม่รู้ครับ ต้องเดาเอาครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ตี เหมือนจะมาวะ ยังใช่ไหม ไม่มารูดแล้วนะ มาไหม โอ้ เซโนมันยืนแยกไปนิดนึงว่ะเพื่อน โอ้ ตาย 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 ตายแน่ รอดไหม โอ้ย ครั้งที่สองยังรอดครับ แต่ครั้งที่สามนี่ไม่น่า ไม่เหลือครับ อ่ะ ตีไป คุ้มคุ้ม ตีบอส แก็บสามนาที ไหวไหม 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 ไหวเถอะ ไหวเถอะ รูดรอบสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ทำไมยืนแยกกันอย่างนั้น โอเค หงหนึ่ง ถามจริง มีอะไรอีก อีรูหนึ่ง โอ้โห อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับ ก็เรียกได้ว่ามาลงดันแก็บชั้นยี่สิบห้าให้ดูนะ ว่าแหมเลทมันก็เกลือไม่แพ้กับชั้นอื่นๆเลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ สำหรับคนที่เล่นเกม Ragnarok The Lost Memory นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือใน live stream นะ อ่ะ ไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。